สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราทีมงานอู่โชคอนันต์รถเกษตรรถอีแตนชัยภูมินะคะ อีกหนึ่งคลิปดีๆนำมาให้ชมกันอีกแล้วนะหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะคะสำหรับวันนี้
หวานบ่ครับเจ้าเยงซะนะ
นำมาให้ชมนะคะอีแตน6ล้อไม่ดั้ม นะคะรุ่นกลางตัวนี้สามารถที่จะรองรับน้ำหนักในการบรรทุกได้ที่ไม่เกิน 12 ตันนะคะ ระบบช่วงล่างก็จะเป็นคันหน้าเพลาท้ายของ Isuzu 120 เกียร์ Isuzu Rocky นะคะเสื้อลายแล้วก็จะเป็นตัวสโลนิสันนะคะ โครงสร้างของเราก็จะแข็งแกร่งนะคะเน้นในการบรรทุกที่น้ำหนัก 12 ตันกันจริงๆนะคะระบบเบรกก็จะเป็นเบรกลมนะคะพวงมาลัย power โครงคัสซีเหล็กรางน้ำ6 นิ้วนะคะ ทุก option จัดแต่งมาเพื่อที่จะให้ลูกค้านะคะสามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยนะคะไม่ต้องไปเสริมเติมแต่งอะไรอีกแล้วนะคะพร้อมที่จะลุยกันได้นะคะตัวนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะสนใจอยากได้รถอีแตนดีๆไว้ใช้งานนะคะอย่าลืมนะคะอีแตนอู่โชคอนันต์พร้อมที่จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะที่จะให้ พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรนะคะได้ใช้ได้เลือกนะคะในรุ่นที่ตรงตามความต้องการนะคะของลูกค้า สนใจนะคะสามารถที่จะสอบถามข้อมูลเข้ามาได้ที่เบอร์โทร 0878742040 นะคะอีกหนึ่งเบอร์โทร 0910187005 นะคะทีมงานอู่โชคอนันต์พร้อมที่จะรับใช้นะคะแล้วก็ให้ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับการใช้รถนะคะแต่ละรุ่นแต่ละคันของเรานะคะ ให้ชมความสวยงามนะคะความแข็งแรงของระบบช่วงล่างนะคะ
ไม่นั่งเครื่องขึ้นสิมาเกินก็มูครับเกิน
ครับกันเอาไปพ้นละคือกันอยู่รถ
ในส่วนของตัวระบบโช้คแล้วก็ใช้โช้คใหม่ทั้งหน้าหลังนะคะ
เครื่องที่เดียวเกินมูเนี่ยเกียร์สิบปีนี่
เฮ็ดหยัง
ที่ว่าเนาะ
6 ล้อมันที่รอง
เอ้า รุ่นนี้เอาโชคเอาไอ้กระดาษหนังสือพิมพ์ห่อไว้เลย
กระดาษทั้งที่พ่อเลย
ฝุ่นสิจับฝุ่น
ของไม่ครับ
ฝุ่นสิจับ
สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามผลงานกันด้วยนะคะยังไงมีอะไรแปลกใหม่เราจะมาอัปเดตกันอีกรอบหนึ่งสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ผมบอกเลยไปซื้อ